ปัญหาหนึ่งของคนที่เข้าอยู่บ้านก็คือว่าเวลาที่ฝนตกหลังคาน้ำรั่ว วันนี้เรามาดูกันว่าโครงการ KGrandVille ของเราเนี่ยมีวิธีที่จะช่วยให้ผู้ที่เข้าอยู่บ้านเนี่ยมีความมั่นใจได้ยังไงว่าเมื่อเข้าอยู่บ้านของเราแล้ว จะไม่เจอกับปัญหาเหล่านี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่แดงนะคะ ตอนนี้พี่แดงอยู่ที่โครงการ KGrandVille โครงการสองพร้อมด้วยทีมงานช่างเทคนิคของบริษัทผลิตภัณฑ์ตราเพชรซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบแล้วก็ดูแลโครงการในเรื่องของการมุงหลังคาทั้งระบบของโครงการ KGrandVille เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับช่างเทคนิคว่าระบบของโครงหลังคาที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีข้อแตกต่างแล้วก็มีข้อดียังไงที่จะทำให้ผู้ที่ซื้อบ้าน KGrandVille ของเราเนี่ยมั่นใจได้ว่าอยู่บ้านของเราแล้วหมดปัญหาเรื่องของน้ำรั่วน้ำซึมจากหลังคาของเรา เชิญพบกับช่างเทคนิคของเราค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับช่างเทคนิคนะคะของบริษัทผลิตภัณฑ์ตราเพชรซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของกระเบื้องหลังคา แล้วก็โครงหลังคาของ KGrandVille ทั้งโครงการหนึ่งและโครงการสองของเรานะคะทางฝั่งนี้ของพี่แดงก็คือคุณใหม่ซึ่งเป็นผู้จัดการโครงการโครงการสองของเราข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังขึ้นกระเบื้องสำหรับมุงหลังคาอยากให้ทางทีมฝั่งฝั่งช่างอธิบายนิดนึงของวิธีการขึ้นหลังคาของเราอะค่ะ
ที่เห็นขณะนี้นะครับก็คือเราใช้ลิฟต์นะครับหรือว่าสายพานในการลำเลียงกระเบื้องขึ้นนะครับ เพื่อใช้ในการทำให้งานเนี่ยมันประหยัดเวลานะครับ แล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับช่างก็จะนำเลียงกระเบื้องขึ้น แล้วก็ไปวางไว้ด้านบนหลังคานะครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มทำการแผ่กระเบื้องนะครับ แล้วก็มุงในขั้นตอนต่อๆไปครับ
แล้วก็โครงหลังคาที่เราเห็นเนี่ยเรียกว่าอะไรเอ่ย
ของเราเป็นโครงชื่อดีทัศครับโครงหลังคาดีทัศครับ
D-Truss ค่ะค่ะ แตกต่างจากทั่วๆไปที่เราเห็นยังไงกันบ้างคะ
ครับที่หนึ่งเนี่ยระยะเวลาค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ เพราะว่าหนึ่งแหละของเราไม่ไม่ต้องมีการเตรียมสีในการที่ต้องมาทาสีหน้างานกันสนิมเพราะว่าเหล็กของเราเนี่ยถูกเคลือบมาจากโรงงานแล้วนะครับสองเหล็กทุกชิ้นเนี่ยถูกตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นจากโรงงานมานะครับ ตามแบบที่เราได้ออกแบบจากซอฟต์แวร์นะครับพอให้ถึงหน้างานปุ๊บเนี่ยช่างก็นำแบบที่ออกแบบมาเนี่ยมาประกอบตามแบบแล้วก็ติดตั้ง
ก็คือถ้าให้พี่แดงสรุปจากทางช่างฝ่ายเทคนิคบอกมาเนี่ย ก็คืออันนี้มันเคลือบกัลวาไนซ์
ใช่ครับใช่
ซึ่งใช้ป้องกันสนิม
ใช่ครับป้องกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใช้ระบบนี้เนี่ยจะมั่นใจได้เลยว่าระบบของหลังคาโครงหลังคาทั้งหมดเนี่ยจะไม่เกิดสนิมถ้าอย่างนั้นเนี่ยผู้ที่ซื้อบ้านของ KGrandVille ของเราเนี่ยจะมั่นใจได้ไงว่าระบบเนี้ยเขาสบายใจได้เลยเรื่องของน้ำรั่วไม่เกิดปัญหานี้แน่นอน
ช่างเรามีผ่านการอบรม จากมาตรฐานทีมงานของตาเพชรมีการเข้าตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่ของตาเพชรตรวจสอบงานเมื่อตั้งแล้วเสร็จจะมี คิว ซี เข้ามาตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการเป็นการเช็คว่า งานติดตั้งได้ตามมาตรฐานไหมถ้ามันติดตั้งได้มาตรฐานแล้ว คือคือการรั่วซึม มันจะไม่มันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ
โอเค ถ้าฟังแบบนี้แล้วเนี่ยคนที่ซื้อบ้านที่ใช้โครงหลังคาที่เป็นระบบ D-Truss นะคะก็จะมีสาม step ในการที่ควบคุมให้ได้ตามมาตรฐานนะคะเพื่อจะได้มั่นใจว่าเข้าอยู่บ้านแล้วปัญหาเรื่องของน้ำซึมน้ำรั่วจากหลังคาจะไม่เกิดนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีระบบรับประกันด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับมีการรับประกันให้ด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ลูกค้าซื้อบ้านไปแล้วครับก็จะมั่นใจได้ว่าหลังจากลูกค้าอยู่บ้านไปแล้วเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยตาเพชรก็พร้อมที่จะเข้ามาดูแลในระบบของหลังคา
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นถ้าซื้อบ้านนะคะจะมีใบรับประกันจากตราเพชรให้กับทุกหลังนะคะเมื่อถึงเวลาถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมาจริงๆสามารถที่จะโทร
ครับระยะเวลา
call center ของตราเพชรได้เลยก็จะเข้ามาดูแลให้ทันทีอย่างอื่นมีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมคะเพื่อเผื่อว่าทางลูกค้าเราที่กำลังมองหาบ้านอยู่จะได้มีข้อมูลเพื่อไปใช้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจ
ครับสำหรับหมู่บ้าน KGrandVille นะครับก็ที่นี่ก็ใช้ระบบหลังคาตาเพชรทั้งระบบนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมั่นใจได้ว่าสินค้านะครับและวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับก็เป็นไปตามมาตรฐานของตาเพชรนะครับแล้วก็จะได้มั่นใจในเรื่องของการรั่วซึมซึ่งไม่มีแน่นอนครับ
โอเคนะคะถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอขอบคุณทีมช่างมากๆนะคะที่มาให้ความรู้นะคะก็มั่นใจว่าผู้ที่ชมเราอยู่ณขณะนี้ก็จะได้ความรู้ในการที่จะตัดสินใจเวลาที่เลือกบ้านอาจจะไม่ได้เลือกบ้าน KGrandVille ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่อย่างน้อยๆข้อมูลนี้จะช่วยให้ลูกค้าที่ชมเราอยู่จะได้ใช้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์เวลาที่เลือกหาบ้านที่คิดว่าเป็นบ้านอยู่แล้วมีความสบายใจแล้วก็มีความสุขนะคะต้องขอบพระคุณทุกๆท่านมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ